แกงส้มชะอมไข่นะครับ ก็มีชะอมครับผม นี่เกลือเราไปใส่ในน้ำต้มปลาครับเนี่ยเรากำลังต้มปลาอยู่
นี่ครับ
ก็ล้างปลาถอดเกล็ดแล้วก็เอาเครื่องในมันออกนะครับ ก็จะมีกุ้งครับผมกุ้งสดประมาณ 10-20 ตัวครับผม แล้วก็ น้ำมะขามเปรี้ยวครับผมเราซื้อแบบขวดมานะเพื่อความแบบสะดวกของเรานะครับ ก็พริกแกงส้มผมเราจะเอามาโขลกกับปลาเราให้ปลาสุกก่อนนะครับผมแล้วเราก็เอาพริกแกงส้มมาโขลกกับปลาครับ ก็อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะ ไม่มีนะผมเหลือก็เป็นพวกเครื่องปรุงเปล่าๆนะ ก็ประมาณนี้ครับผม ตอกไข่ไปครับผม ไข่ไป3 ใบนะครับ โอเคครับเราก็จะใส่รสดีไปครับผม นิดนึงนะครับ ไม่มีครับไม่มีอะไรครับ แล้วเราก็ตีไข่เลยครับผม เฮ้ยลืมเอาอันนี้ปิด เอาฝาปิดหม้อหน่อย นี่ครับผม ถ้าเราตีไปเรียบร้อยแล้วเราก็เอา ชะอมที่เราแกะมาตอนแรก นะครับ ใส่ไปครับผม ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ
อืม
เหมือนคนเด็ดเราครับเด็ดผิดนะครับ ไม่รูดลงนะครับ
A few moments later.
นี่ครับผม แล้วก็ผสมเข้าไปนะครับ ก็เจียวอีกนิดนึง
ไม่กินข้าวเลย
ต่อไปก็เราต้องตั้งน้ำมันแล้วก็ทอดไข่ชะอมกันครับผม อันนี้เอาหม้อนี้ออกก่อนครับ มาดูปลานิดนึงว่าได้หรือยัง
ไหนครับ
เราปลาเราก็กำลังต้มอยู่ ต้องไฟประมาณกลางๆนะผมไม่ต้องแรงมาก ให้อยู่ระดับอ่อน ประมาณนี้ ดู ประมาณ 15 นาทีหรือ20 นาที ก็กระทะนะครับเราก็จะ ใส่น้ำมันกันก่อนนะครับผมก็คือใส่น้ำมันคือเรามาทอดไข่ชะอมเราครับผม ก็ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะมากครับผมใส่เยอะเดี๋ยวมันก็จะมันเกินแล้วก็ทำให้ไข่เรามันไปด้วย เราใส่ถ้าไข่ประมาณ3 ใบก็ใส่น้ำมันเยอะแล้วครับผม ประมาณนี้
A few moments later.
มีนับไข่
นะครับเราก็จะเอาไข่ไปลองดูครับว่าน้ำมันเริ่มได้ยังอย่างนี้คือน้ำมันเริ่มได้แล้วครับผมก็จะใส่ไข่
ร้อนละ โอ้
นี่นะครับผม
หอมมาก เอาให้หมดเลย เอาให้คุ้มนะครับ
แล้วก็จะเขี่ยไข่ออกมาข้างนอกนิดนึงนะครับผม เพื่อให้ไข่มันแบบได้เยอะๆครับผม นี่นะ จะดูข้างใต้ว่าไข่มันสุกหรือยังนะครับมันกำลังได้ที่หรือยัง ปิดเตาแก๊สปลาเดี๋ยว เราปิดเตาแก๊สปลา ปลาสุกแล้ว เราก็เริ่มทำการกลับไข่ครับผมถ้าไข่มันเริ่มข้างล่างมันสุกแล้วครับแล้วก็กลับไข่นะครับ
นี่
นี่นะครับเห็นไหมเห็นสีของไข่มันก็จะแบบ สวยมากเลยครับผม เราก็จะมาพักไข่ไปก่อนแล้วมาดูปลาของเราเลยครับ
โอ้
ปลาของเราก็เริ่มได้ที่แล้วผมอยากให้มันสุกมากเลยมันจะเละเกินครับผมก็จะปิดเตาพักไว้นี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเราไปดูวิธีการแกะปลาครับผมแต่เราจะขอทอดไข่ก่อนครับ โอ้ยร้อนนะครับ น้ำมันกระเด็นครับ
อันนี้พลาดนะ
อันนี้เลียวนะครับไม่ได้นี่ครับ เห็นไหมถ้าคุณอยู่ข้างนอกครับถ้าคุณได้กลิ่นคุณได้กลิ่นแบบไข่ชะอมที่แบบทะลุเข้าที่จอนะทะลุหอมมากเลย เราทอดให้คันแบบกรอบนิดนึงนะเพราะเราจะต้องใส่ในแกงส้มครับผม ก็ประมาณนี้แล้วก็กลับอีกสักรอบนึง ให้มันสีประมาณนี้หนึ่งนะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แป๊บนึง ร้อนว่ะ ใครอยู่ป่ะ นี่ นะครับไข่ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมที่เหลือเราก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่จานไว้ครับผม
อืม อืม ไหน
ก็ตักอย่าให้น้ำมันขึ้นเยอะเกินไปเราก็เทน้ำมันออกก่อนนะครับ อุ้ยน่ากิน <laughs> น่ากินมากเลยทุกคน
ไม่ต้องทำละแกงส้ม
นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็เอากระทะไว้อย่างนี้ก่อน
อืม
ก็ต่อไป โอเคครับปลาเราก็สุกแล้วนะครับผมก็จะไปเทน้ำทิ้งกันนะครับ
อืม
A few moments later.
นี่ครับ
เกือบนะครับ
นี่สุดยอดเลยครับผม
อืม
ไปเราก็มาเก็บปลาแล้วปล่อยให้ปลามันเย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ปลาอะไรเนี่ย
แล้วก็จะไม่ให้คือเราจะปล่อยให้ปลามันเย็นนะครับถ้าเราจับมาเลยมันก็จะร้อน
เฮ้ยเฮ้ยไอพอสดูกล้องเลย
นะ อะไรนะ
เมื่อกี้กล้องมันแหลกๆหายละ
แล้วก็ตักปลาเอา เราจะแกะเนื้อปลาไปโขลกกับพริกแกงครับผมแล้วมันจะเข้ากันมากเลย โอเคครับเราก็จะมาแกะปลากันนะครับทุกคนเราก็แกะเอาเนื้อมันอย่างเดียวครับผมก็คือ เอาเนื้อมันเราไม่เอาหนังนะครับเพราะหนังมันแบบไม่เข้า แล้วก็กรีดเอาหนังมันออกก่อนนะครับ ที่เราจับได้ก็คือเราปล่อยให้มัน หายร้อนแล้วนะครับผม นี่ เอาหนังมัน ช่างไปทิ้งไปที่กุ้ง ตรงนี้จะ ไปเอาแต่เนื้อมันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็แกะปลานิลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็
อืมเยอะมากครับ
เราจะเอาหนังมันเราไม่เอาหนังมันนะครับเราจะทิ้งไปเมื่อกี้ติด เราก็จะใส่ปลาไปก่อนนะครับ ที่ใส่ปลาไปเพื่อมันให้มันแกงส้มมันเข้มข้นนะครับถ้าเราไม่ใส่ปลาไปเราใส่แบบแกงส้มเนื้อส้มไปเดี๋ยวมันก็จะแบบ ทำให้น้ำมันจืดแล้วก็แบบไม่เข้มข้นทำให้รู้สึกเหมือนไม่อร่อยนะครับผม ใส่ไปให้หมดเลยครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงครับผมเราซื้อมา20 บาทนะครับพริกแกงอันนี้ นี่แกะได้ พริกแกงนี้ถ้าแนะนำนะครับแนะนำให้ทำเองดีกว่าถ้าแบบอยากให้มันหอมนะครับ ก็แล้วแต่ร้านด้วยครับว่าเราจะซื้อร้านไหน ที่มันให้คุณไว้วางใจนะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเผ็ดเกินนะ ประมาณนี้น่าจะพอแล้ว อีกนิดนึงนะน้ำตาล ครับเราก็จะตำให้พริกแกงเข้ากับปลานะครับผม
3:28 a.m.
ตักของนี่เข้ามา พักไว้ก่อนนะครับ โอ้โหทุกคนดูเยอะมากเลย
เยอะจัด
นี่ครับ น่ากินมาก เสร็จแล้วเราก็จะตักพักไว้ก่อนนะผมแล้วก็จะไปต้มน้ำทำแกงส้มกันนะนี่ครับเราก็ใส่ต้มหม้อไปแล้วผมใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำนี่เราใส่น้ำกินนะครับผมจะไม่ใส่น้ำก๊อกนะครับ
นี่วัตถุดิบนะครับ
นี่คือเราจะใส่แต่เรารอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกทีตอนน้ำมันเดือดเสร็จแล้วเราโอเคครับเมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับผมเราก็ใส่เนื้อปลาที่เราโขลกกับ แกงส้มพริกแกงส้มไปนี้ใส่ไปเลยครับผม ใส่ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็จะเอา นี่ครับ
ก็เทให้ นี่นะครับคนให้เนื้อปลากับมันเข้า เตรียมกันนี่ คนไปเรื่อยๆครับผม ให้เนื้อปลากับเนื้อแกงส้มที่เราโขลกมาให้มันละลายไปกับน้ำเดี๋ยวมันเป็นก้อนเหนียวซึมไม่ได้นะคนให้มันไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นของสูตรที่พ่อผมทำนะผมก็จะใช้แบบ
A few moments later.
โอเคครับเมื่อน้ำของแกงส้มที่เราคนไปเดือดแล้วนะผมเราก็จะใส่น้ำมะขามไปนะครับผม เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวให้มันนะครับใส่ประมาณ ใส่หมดเลย คนไป คนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเราอยากรู้มันอร่อยหรือเปล่าขอหยิบช้อน เริ่มได้กลิ่นแบบแกงส้มจริง เราจะชิมนะครับ
อ่ะ นัวไหมครับ
ร้อนครับ
มึงเป็นไร ฮะ มึงเป็นส้นตีนอะไร
อ๋อไม่มีรสชาติเลยลิ้นพองแล้วครับ
ไม่ดิกูใส่น้ำเยอะเกินไปว่ะ
น้ำดูไม่ค่อยคนอ่ะ
ได้แล้วลืมใส่น้ำตาลว่าแล้ว เราก็ใส่น้ำตาลครับผมตอนแรกมันก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะแต่ผมลืม ประมาณนี้
เยอะเกินเยอะเกินพอแล้ว
ผมติดหวานผมเป็นคนที่หวานๆนะ
กูไม่ชอบไง
แล้วก็ใส่รสดีไปเพิ่มรสชาติอีกนิดนึงแต่ในสูตรไม่บอกนะแต่ผมเป็นคนใส่
ใส่แล้วนะครับใส่แล้วใส่แล้วรสดีครับ ใส่เยอะไปนะครับ
เค็ม ก็คนนะ ยังขาดเปรี้ยวอยู่นิดนึงครับ
นี่น้ำมะขามใช่ไหม
มันจะบีบหมดขวดเลย
เฮ้ยเยอะเกิน
หลักสำคัญของแกงส้มเลยนะคือมันต้องมีรสชาติเปรี้ยวแล้วก็กลมกล่อมครับผมแกงส้มร้านไหนกินแล้วไม่เปรี้ยว
อย่าไปกินครับ ต้องกินให้มันเปรี้ยวๆเพราะมันจะถ้าเปรี้ยวจริงมันจะชื่อถึงแกงส้มครับผม
ทำไมครับ
มันจะได้ชื่อว่าแกงส้มให้มันเปรี้ยวนะ รู้สึกเปรี้ยว ก็มันยังเปรี้ยว
ไป
โอเคครับเมื่อเราใส่ปรุงน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเราก็ใส่กุ้งตามไปเลยนะครับแล้วก็เอาน้ำออกก่อน ก็ประมาณกุ้งนี้ก็จะใส่หมดเลยนะ กุ้งเราสำคัญคืออย่าทำให้มันสุกมากจนเกินไปนะ
ไม่ต้องไม่ปรุง ใส่น้ำเยอะเกินไปจริงด้วยโคตรเยอะ
A few moments later.
นี้นะ ก็ ใส่
ใส่ไข่ใช่ไหม
ไข่เลยนะครับ ให้มันเริ่มรู้สึกสุกอะไรอย่างเงี้ยใส่ไข่
พูดดังๆดิ
อะ ไม่เป็นไร
<laughs> อ้าวทำไมนะไม่เป็นแผ่นอ่ะ
กรีดไม่สนิทครับ
อันนี้ไม่ลงอ่ะ
โอเคครับแล้วก็ปิดไฟได้เลย เอาช้อนเกลี่ยนี้ออกก่อน ไอ้
โอ
น่ากิน้มาก
น่ากินมากนะครับ
อย่าใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับ
3:28 a.m.
นี่ครับก็เสร็จแล้วแกงส้มที่เราทำครับผมน้ำอาจจะจืดนิดนึงนะเพราะที่ผมใส่น้ำพริกครับผมแต่เนื้อปลาแน่นๆเลยครับผม ลองชิมกันครับผมกินกับข้าวร้อนๆ อร่อยครับผม ว่าเมนูนี้ผ่านครับผมก็ขอบคุณที่รับชมมาด้วยครับผม
ครับผม